สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องม่อนจะนำเสนอเมนูหยังล่ะ
สิแกงเห็ดขอนพี่น้อง ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ยังไม่ได้แกงเลย บัดนี้ข้อยก็สิแกงให้ให้กินเด้อเจ้า เป็นเนื้อเลยได้บัดนี้
อืม
<laughs> เป็นลาวอยู่ดีๆกลายเป็นเนื้อแล้วได้นี่
เอาพี่น้องยังค่อยรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกใส่ ใส่ปลาแดกเข้าไปพี่น้อง
ปลาแดกก็เป็นตะจกก็ไปจ้ำทีเดียวเนาะ
กินแรงขนาดปลาแดกอะไร
อ๋อ
พี่น้อง ผักอีตู่เฮาก็งามงามครับผม หอมหอมเด็ดออกจากต้นเลยเด้อพี่น้อง
ใส่แป้งนัวพี่น้องแป้งนัวกับเบิด แกงแบบบ้านๆเลยได้แกงบ่มียานางบ่มีข้าวเบื่อมื้อนี้ แกงแบบนี้แหละสดร้อนๆ
แกงแบบไปให้ไปทง
สดมันก็เบิด อยากมีแมงจีหล่อเนาะใส่ แมงจีโป่มนายเผ็ด
มันคักทีละ
อืมแซ่บ ผักหวานใส่น้ำแห้งผักไข่มดแดงพร้อมคุลง ใส่ผักอีตู่ สดร้อนๆพี่น้อง
ฉากสุดท้ายที่ไรเนี่ย
บ่าวเพชรเพิ่นรู้สึกบ่ค่อยสำบาย อยากกินแนวร้อนๆเพิ่นว่าโอเคจัดไป
อืม แม่นี่ครับพี่น้องอากาศมันเป็นจังไดบุมื้อนี้
ร้อนๆหนาวๆ
มันร้อนหนาวๆ พาเวทพาจัดของร้อนเลยมื้อนี้ อ่าเป็นไดพี่น้อง ฟดเป็นฟดพี่น้องเนาะ โอ้ยผู้ใดอยากก็ทำข้าวจุเราเด้อพี่น้องเด้อจุข้าวมือถือนี่ล่ะ <laughs> เอาซิมันน่ะล่ะปัน
อืมแซ่บ
โอเคครับผมสุดยอด อ่าพี่น้องเรียบร้อยครับผม ได้ครับแกงเห็ดเฮา แล้วก็ ต้มไข่นะครับผม ต้มไข่ เดี๋ยวแก้วบองคือเก่านะครับ ผักเข้ากับบักทั่วบักแตง ของหวานเอากับข้าวโพด ข้าวโพดต้ม ให้พี่น้องตั้งกล้องกินกันเลยวันนี้ มาพี่น้องเอา
สวัสดีเป็นทางการจุกค่ะพ้อกันตามเคยค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะมาเด้อ มื้อนี้ก็กินต้มไข่ กินแต่ไข่
สวัสดีครับพี่น้องมา
อืมแบบต้มไข่มัน
เอา กินบัดนี้
ทอดปลาแต่มื้อเช้านี่กินยังบ่เบิด
อืม
หิวข้าวพี่น้องแต่เว้นๆยังไม่ได้กินข้าว กินทุเรียนเนี่ยตึกๆ
อืม
<laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะที่เขามาบอกมนว่าอยากจะกินทุเรียนหลาย มันก็บ่กินแล้ว
กิน กินพอหายอิ่มเรื่อง
ค่ะ
พอหายอยาก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคู่ทุกคนที่เป็นห่วงมน
พอกินพอหายอยากก็คือเพิ่นอยากหลาย
มนบ่กินแล้วบัด <laughs> คือย่านคือกันหั่นล่ะ
อืม
พี่น้องหลายคู่หลายคนเพิ่นบอก ท้องยังอ่อนอยู่
เพิ่นหวังดีเนาะ
จ้า แต่ก็บ่เป็นหยังปกติดี
อืมได้ แต่ยะป้องกันเพิ่นป้องกันไว้อะนะ
<laughs> นั่น แซ่บ
แซ่บมาก
แกงเห็ดนี่ก็แซ่บ
อืม
ขนาดบ่มีหยังเด้นี่ เฮ็ดตัวนี้มันนัวแล้ว
มีทางอัน ทางระยองพี่น้องมันก็พิมพ์ถามอยู่ ว่าก็มีทุเรียนนะ มันอุดมสมบูรณ์มันก็มีแต่มันบ่หลายคือยามมันอีหลีเนาะล่ะเนาะ ก็มีเด้พี่น้อง
แม่ยามนี้เริ่มมีแล้ว
อืม จักหน่อยสงกรานต์เดือนห้าแฮ่งคักอยู่ล่ะบัดนี้ หม้องมันพี่น้องนี่
แหล่งมันเลยอ่ะ
อืม
เมืองระยองเมืองจันทร์แหล่งแหล่งแหล่งทุเรียนเลย แล้วก็เป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุด
อืม
ภาคใต้ก็แซ่บคือกัน
ลืมบอกให้พี่น้องฟัง เมื่อนี้ออกไปร้านค้ามันเขาแรงมักช่วงหนึ่งทุ่มกว่าสองทุ่ม ท่านจอดสามล้อไว้ข้างทาง ไปซื้อของในร้านค้า สิบล้อพ่วงที่มัน เมาเหล้ามันเมายามาใส่บุสองคันเนาะมันเนาะ
อืม
มาอย่างเร็วเลยพี่น้องไอ้สองคัน
มันจะตกใจหัวใจมันเลยสิวายตาย
อืม ใครเนี่ยว่าจอดรถสามล้อแล้วถ้าแม่นเกิดว่ามีคนเมาเหล้ายามทางหรือว่า เด็กน้อยเรียนผ่านเนี่ยคือว่าเรียบร้อยเลย มันเป็นหนทางในหมู่บ้านไหมแต่ว่าเรียนประ
หนทางแคบๆรถพ่วงรถคนขี้ดินค่ะ
เรียนประมาณร้อยละบ่เพชรว่า เอารถพ่วงไอ้สิบแปดล้อ
โอ้ย ใจจะขาด
เรียนบักเร็วเลย
คนด่าเป็นแถบเลยห้องใช่มันนะ
อืมอยู่ร้านค้าเขาด่าเป็นแถบ เขาเจ้าปล่อยน้ำก้นมาแล้ว
อืม
เฮ้ยไปแล่นเร็วกันคันเดียวว่ามันยังสองคันคือสิแม่นหมู่กันนะมานำกันเนาะ
อืม
คือเบิ่งรถพ่วงแล่นประมาณร้อยพี่น้อง แล่นในซอยในหมู่บ้านน่ะ บึ้ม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 มาป้า บ่เป็นว่ากันแม่นสามล้อเฮาจอด บ่ริมถนนจังน้อยเนี่ย คือสิเป็นจานใส่แนวกินเลยอะ
บินเลย
<laughs> บินเลย อืม
ที่จะเอิ้นประกันชั้นหนึ่งมาเว้ากันเลยเหรอ
รถรถเบนซ์เฮาเนาะ
อืม
แต่ย่านเด้อพี่น้องคนขี่รถของมือเนาะ เฮาบ่ไปส้นเขาเขามาส้นเฮาก็ได้เนาะล่ะเนาะ ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้อง เห็นบ่มื้อนี้บ่เป็นเบิ่งข่าว บ่เราดีหรอกเนาะมันกินข้าวเนาะ
อืม
หาชบเลยนะพ่อบ่ล่ะ เอาเป็นเบิ่งข่าวมัน รถกระบะขี่มาครอบครัว จังไดยังพากันไปเนี่ยขี่ลงคลองน้ำออกรถบ่ได้จักคนเลยหาคนเรียบร้อยเลย อืม ตัวคลองกล้องวงจรจับได้หมดเลย
จังหวัด
อืมมันเป็นอันคลองน้ำใหญ่เจ้าของขี่แล้วไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงคลองเลย อืม ตนจุ่มลงไปเราออกบ่ได้บัด เรียบร้อยทั้งหาคนเลย เทตนนะเบิ่งข่าวมันก็ได้ รถกระบะสีดำ อีซูสีดำ
เมื่อนี้ว่าสิพากันเดินทางนี่พี่น้อง จักขึ้นมื้อในใดสิพามันไปนครพนม
<laughs> เกือบไป แต่มันเลยเว้าได้ว่า ไอ้เพชร ข้อยย้านเจ้ากะสิขับรถเจ้ากะสิเมีย บ่อยากไปเบิ่งงานทาสบอกกันไปว่ามาที่แรกสิไป คือแบบขึ้นมาย้านลำบากหลายกว่าทั้งน้องในท้องแล้วล่ะเนาะ อืม
บ่ค่อยสำบายอีกสิพามันไปเช่ารถ
อืม เห็นน้องว่า งานทาสเขาอลังการหลายอยากไปเห็น
ของหลายหลายคนควรมาหลาย
อืม มันแม่นอยู่ใกล้ๆจังว่าอยู่จันทน์อยู่ระยองนี่ไปแล้ว อันนี้เว้าคืนนี้ยังนครพนม
ห่างจากสามร้อยโลเนี่ยอาจจะไป
เออ มีเงินอยากนั่งเครื่องไปรถล่ะเนาะล่ะ
อืม
อืมบ่มีเงินเลย เราเป็นมากๆในงานแบบนั้นพี่น้อง งานแบบว่าไปโบสถ์ไปเพราะว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะแบบ
ทำบุญ
มันไปธาตุอิหยังซี้ มักไปงานแบบนั้น จั่งธาตุพนมรุ้งจั่งซี้ โอ้ อั่น อิหยังเขาเอิ้นหยังเกาะล่ะ
เขาพนมรุ้ง
เออเขาพนมรุ้งก็อยากไปอยากไป ปราสาทอิหยังอะน่ะอยากไปเห็นแบบนั้นเด้อบ่าวเพชรนะ อยากไปเห็นของมรดกโลกเราน่ะ
ไปบ่
มีโอกาสสิไปให้ได้ครับ
ใกล้ๆมึงเด้
หือ
บุรีรัมย์
อืม อยากไปให้ได้ ทับหลังนารายณ์อยากไปเห็น
ห่างเฮาประมาณสามร้อยกว่าโลบ่แม่นบ่
อืม มีโอกาสต้องไปแท้ล่ะ จะไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวเพชรอยากไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องอะ ของโบราณน่ะอยากไปเห็น อ๋อ กินไข่มาสามหน่วย <laughs> กินแซ่บเนี่ย
มันแซ่บ
บักถั่วก็จะมันอ้วนเนาะล่ะเนาะ อืม สมบูรณ์เลย
กินแล้วก็ทอดปลานี่ก็
อืม ตำมาแซ่บ
ให้เองก็เบิ่งอ่อนๆกันหยาบๆ
กินข้าวคาบไร้แดงน้อยก็ได้กินน้ำตลอด แดงน้อยก็จนว่าอ้วนไปก็บ่เป็นเนื้อ พี่น้อง
แดงน้อยก็อ้วนอ้วน
อืม
ได้ยินพ่อกับแม่สิไป
อืม
นอนบักไกลๆแคมบ่เล่นมาได้ยินสิชวนกันกำลังสิไปอหลีได้พี่น้อง
เออ สัญชาตญาณรู้เลยพี่น้อง
ชวนกันไปเล่นมามานั่งแน่เมืองหนามนมื่นตาเมาเมาบักแดงหน่วย
อืม
ขึ้นไปขึ้นมาโอ้ได้ต้นบักแดงหน่วยบ่ไปดอก
อืม
ทำไปก็ต้องเอาไว้น้ำพอพออีก
เขารู้เลยพี่น้อง อันจั่งบ่าวเพชรออกไปเล่นข้างนอก ประมาณสองสามชั่วโมงเนี่ย โอ้ย คันเข้ามานี่ดีใจ แบบ แบบออกอาการเลยน่ะ เรียนไล่ไก่คำมาปีละบัดนี้
อืม
อยากแสดงว่าเพิ่นน่ะคุ้มเฮียน วีรบุรุษจั่งซี้นะ <laughs> เลี้ยงสัตว์กันเฮาคุกคีนำเฮาก็ฮักคือกันเด้อพี่น้อง ฮักอีหลีเด้อ ฮักคือฮักคนเนาะล่ะเนาะ
อืม
อืม
หากแล้วเขาก็มีหัวใจ
แซ่บแซ่บ
อยากกินแกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน
อืมแม่นอยู่ แกง อืม ก้อยไข่มดแดงครับ
อันที่อยากไปอีสานไม่ได้แม่นอย่างเดียวพี่น้อง
อืม
<laughs> อยากไปหากินอาหารอีสานอยากไปกินไข่มดแดงอยากไปกินแกงผักหวาน
ไป อืม แกงผักหวานใส่ปลาข่อนี่ก็ไว้คักเด้ อืม
ทางที่มันบ่มี
แล้วก็ดอกกระเจียวเนาะ อีสานเอาดอกกระเจียวก็แซ่บ เอามากินกับลาบกับหยัง
ป่นละว่าดอกกระเจียว
กับป่นมาแล้ว
พาชิมากินกับลาบ
กินกับแจ่วก็แซ่บไปดอกกระเจียวเนาะ
อยากกินอ่อมเขียดน้อยๆเอา <laughs> โทษทีพี่น้องเข่ากระเด็น
อืม
อยากกินอ่อมเขียดน้อยๆนะเขียดขาคำบ้านเฮา คือสิแซ่บหลายอ่อมใส่ผักขี้สมดังขม
ดอกกระเจียวลวกกินกับแจ่วก็แซ่บเลยเนาะ
ป่นจิโร่ตัว
อืม
อาหารอีสานบอกมาเลยอยาก
อืม
แล้วก็มันกระถือนั่นบ่แพงคือทางนี้ ทางพี่หาแพง อีหยังกะแพงพี่น้องเอ้ยอยู่ระยองนะ ค่าครองชีพ แพงค่าแรงเท่าเดิม มื้อละสามร้อย
อืม เราเกิดมาจนเห็นอะไรเราต้องสู้ชีวิตคือเก่าแล้วล่ะ อืมยิ้มกับพี่น้องมัน
หวานหวานแล้วข้าวโพด
อืม อืมหวาน อืมหวานยัง อืม
ยุงหลายแท้มื้อนี้ค่ะ
อิ่มลงไปล่ะ
อืม ยุงมันกัด
อืมกินเนี่ยไปสำนีแล้วพี่น้องเด้อ ไปพอไม่คลิปหน้า
ยุง ยุงมันก่อกวนมัน
ขอบคุณทุกการรับชมเป็นบุคุณอย่างไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังลงไปนะพี่น้องเบิ่งให้เนาะล่ะเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ลาก่อนพอไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอกัน พอกันมื้ออื่นจ้ะ <laughs> บ๊ายบาย